สวัสดีครับลูกอีสานเมืองเหน่อครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว วันที่เรารอคอย <laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้วเอาแกะเบิ่งเด้อครับเป็นจังได
แก้ว
ครับคลิปนี้
ก็ตัดทางนี้
หลังจากที่ถามมาจากเดือนน่ะ
ตัดทางนี้ได้นะ
เฮ้ย
หลายเด้ล่ะถ้ากุมภากุมภากุมภามา
ผมพาติดโควิดอีกกันเด้
กุมภา มีนาติดโควิด จักเดือนล่ะ
บ้านสีหกหกไปหน่อยนึงนะครับผม
ทางนี้บ่
ตัดพี่ก่อนก็ได้ตามแนวไหนบ่ บอกว่าตามแนวนี่มั้ย
นี่มันมีห้อยบากอยู่เห็นไหม มันมีห้อยไอ้ บากอยู่นี่
ตัดที่ดำก่อนเดี๋ยวมันไปถือกันนั่นดิ
โอ้รหัสมันอยู่ของพี่หรอมั้ง โอ้ย
<laughs>
ว่ารหัสนี่มันอยู่เก็บๆหมองนี้
เอาสิซะพี่น้องผม ผมเฮ็ดมาเนี่ยผมก็ บ่คิดว่าสิสิได้ แบบนี้เนาะครับบ่คิดว่ามันขนาดนี้ คิดว่าเออมีคนติดตามขายด้วงได้หยังก็ก็พอใจแล้วเนาะครับ
แล้วแม่จังไดดิ
จักแล้ว เดี๋ยวผู้รู้เพิ่นก็สิบอกเองแหละ
อ๋อนี่นี่นี่
กุมภากุมภามีนากุมภามีนาเมษาพฤษภา
สิบเอ็ดกุมภาน่ะ
โอ้ห้าเดือนพุ่น แต่ว่าเกณฑ์มันผ่านเบิดแล้วมันติดโควิดนั่นล่ะ ไม่เห็นมีหยังเลย
เฮ้ยใจเย็น เฮ็ดสวยๆงามแหน่มาก็ได้
โอ้ยรุ่นก็รุ่นโพด
สวยงามสวยงาม
เอ่อสำหรับ เอฟ ซี นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่สั่ง ด้วงมานะครับ ให้โทรมาใหม่ครับผมให้โทรมาใหม่ ศูนย์เก้าแปดแปดหกสองนี่รหัสพินเห็นปะ รหัสพิน
เอาล่ะ ก็มีส่ำนี้ล่ะข้างในอีหยังนี่
อืม
เฮ็ดมาอีหยังอันนี้คือหยังวะ
เฮ้ยเขาบ่ให้เลียวเห็นน่ะเด้เฮาถ่ายสิมันสิได้บ่เนี่ยอาจเขาบ่ให้เห็นเด้
อ๋อเขาว่าให้เราเห็นโอ้เพิ่นเขาเห็นแล้วสิเป็นหยังเฮาใส่ก่อนเนาะ ใส่ก่อนลงมันเป็นลงคลิปก่อนใส่ฮะ
อืม เป็นจังซี่เนาะครับนี่
สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สี่
ครับเป็นจังซี่ครับ ก็ดีใจครับผมดีใจถึง มัน ก็คงจะมีรายได้คงจะบ่หลายหรอกครับเพราะว่า เดี๋ยวคลิปหน้านี่มีแน่นอนครับตีปลาครับบ่เคยท่านได้มีผู้ใดทายแล้วกันครับผมเบิ่งแล้วบ่แม่นอุ้มปลาเด้ครับตีปลาครับ
ตีปลา ตีปลา ตีจังไดวะ
ใส่ด่างบักยาวๆเลย เป็นร้อยเมตรพุ่นน่ะ
ตีปลา
ล้อมปลาล้อมปลา
โอ้ใช้คำว่าหล่อมาจบเลย
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเจอกันแน่ล่ะเดี๋ยวต้องเจอกันสักคลิปนึงแหละ อ่ะเดี๋ยวขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมดีใจครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สเปซเฮลาครับ สำหรับคลิปนี้ลุยสันเมืองเหนือก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อ่าครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไป